ตลาดน้ำคลองบางหลวง เป็นตลาดน้ำเก่าแก่มากอ่ะร้อยกว่าปีแล้วอ่ะแล้วจุ๋มเกิดมาจุ๋มก็เดินแล้วก็มาวิ่งเล่นที่ตลาดเนี้ย ตลาดน้ำวัดสะพาน เย่ อันนี้จุ๋มก็ได้ยืนตรงตลาดน้ำวัดไซนะจุ๋มตลาดน้ำโบราณที่เก่าแก่มากๆเลยอ่ะจุ๋มก็ยืนอยู่ที่หน้าตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะคือเป็นตลาด top top สิบ เลยของกรุงเทพมหานคร ตอนนี้จุ๋มก็ยืนอยู่ที่ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะคะ อยู่ที่ตลาดน้ำวัดลำพญาตำบลบางเลน จังหวัดนครปฐม นี้จุ๋มก็ได้มาอยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวายแล้วนะคะ อยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็ได้มาถึงอีกตลาดน้ำดังอีกตลาดน้ำหนึ่งนะคะ เป็นตลาดน้ำของคนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนินนั่นเองค่ะจุ๋มมายืนที่หน้าตลาดน้ำตลิ่งชันแล้วนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดน้ำที่จุ๋มแนะนำนะคะ อยู่ใน top สิบ ของกรุงเทพมหานครเหมือนกัน อากาศร้อนๆแบบนี้ออกไปเที่ยวออกไปช็อปออกไปหาของกินอร่อยๆกับสิบตลาดน้ำชื่อดังในกรุงเทพและปริมณฑลกันดีกว่า เดินทางไม่ยากทุกๆที่ของกินเพียบ ไม่ควรพลาดเลยสักที่ไปให้ครบ แล้วจะหลงรักเสน่ห์ตลาดน้ำไทยไปดูกันเลยค่ะว่าในคลิปมีที่ไหนกันบ้าง ถ้าจุ๋มไม่เริ่มที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงนี้นะ ถือว่าแบบพลาดมากเลย ตลาดน้ำเนี้ยเป็นตลาดน้ำที่ที่อยู่ใกล้บ้านจุ๋มมากเลยอะคือเดินมาประมาณสักสามร้อยเมตรก็ถึงแล้วอะ ก็ไม่แปลกใจเนาะที่จุ๋มจะเริ่มคลิปด้วยตลาดน้ำคลองบางหลวงเนาะ เป็นตลาดน้ำเก่าแก่มากอะร้อยกว่าปีแล้วอะตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเด็กๆอะแล้วจุ๋มเกิดมาจุ๋มก็เดินแล้วก็มาวิ่งเล่นที่ตลาดเนี้ยอยู่เมื่อก่อนอะมันเป็นตลาดโบราณเนาะเป็นเป็นเป็นเรือนแถวเป็นห้องห้องไม้อะเรือนแถวไม้อะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดู เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตลาดน้ำคลองบางหลวงเนี่ยมีอะไรน่าค้นหาแล้วมีอะไร เป็นจุดมีอะไรเป็นจุดเด่นแล้วมีอะไรอร่อย เดี๋ยวผมจะพาไปไปดูไปไปกัน ที่ที่ร้านเนี้ยเปิดมานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กี่สิบปีแล้วเพราะว่าคือเป็นเด็กแถวนี้
ก็เปิดตั้งแต่ปีประมาณปีสองหกอ่ะสี่สิบกว่าปีแล้ว
ปีสองหกใช่ไหมเพราะว่าจำได้ว่าเหมือนตอนเด็กๆอ่ะ
อืม เคยมากินหรือเปล่า
เออเคยมากินที่นี่ไง
เคยมากินใช่ไหม
เออ
น่าจะกินกินกับพ่อเปล่า
คือ
ที่
คะ
ตอนนั้นพ่อขายอยู่
ใช่กินกับคุณพ่อคุณพ่อชื่อเจ๊กอะไรนะเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าแบบมีร้านเนี้ยอร่อย
ถ้าตอนเล็กตอนเล็ก
ตาเล็กใช่ไหม อืมตั้งแต่ปีสองแต่แต่คุณพ่อเปิดก่อนปีสองหกไหมหรือว่า
ก็เปิดตั้งแต่ประมาณนั้นน่ะ
ร้านเนี้ย ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ประมาณสองหกอ่ะจำไม่ผิด
อืมเพราะว่าสองหกคือพี่ก็ยังเด็กๆอยู่อ่ะ ก็ยังวิ่งเล่นแถวนี้แหละ
ใช่ ใช่เหรอเมื่อก่อนอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่เนี่ยยังอยู่ยังอยู่เลย อยู่ตรงเลยโรงเรียนเปี่ยมไป
อ๋อ
มาถ่ายคลิปลง YouTube ทำช่อง <laughs> ชื่อร้านอะไรนะคะเนี่ยตอนเนี้ยปัจจุบันอะ
นี่ไง
ก๋วยเตี๋ยวหยุดบ่อย <laughs> แล้วทำไมถึงชื่อเนี้ยคะ
หยุดบ่อย
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยหยุดบ่อยอะเหมือนแบบนึกจะหยุดก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
หยุดบ่อยหยุดบ่อยนะ ใช่เมื่อก่อนพ่อขายไม่หยุดหรอก
อืม เหรอ
เออ
แล้วเทศกาลหยุดไหมคะ
ไม่หยุดเมาก็หยุด
อ๋อถ้าเมาก็หยุดโอเคได้ขอบคุณนะคะ ค่ะ นี่นะคะชื่อก๋วยเตี๋ยวร้านหยุดบ่อยเดี๋ยวขอถ่ายชื่อชื่อร้านอีกทีหนึ่งอยู่ที่ชามก๋วยเตี๋ยว Amazing มากเลยร้านนี้ นี่ จะบอกว่าร้านเนี้ยคือจุ๋มเคยมาตัดผมตอนเด็กๆแหละ ร้านประภา <laughs> แล้วยังเปิดอยู่ไหมคะปัจจุบัน ไม่ได้เปิดเลยใช่ไหม แล้ว ก็คือเป็นร้านขายของแทน ฝีมือดีมากเลยตอนเด็กๆอ่ะจุ๋มก็เป็นเป็นร้านประจำอ่ะทรงนักเรียนก็ไม่อะไรตัดธรรมดาธรรมดา โอ้ยร้านนี้เก๋มากเลยค่ะเป็นแบบแกลเลอรี่เล็กๆเลยอ่ะ ว้าวว้าวว้าวมากชอบ โอ้มีภาพศิลปะภาพวาด ภาพน้ำสีน้ำมัน ราคาก็มี big size bigger size by คลองบางหลวงเป็นภาพวาดสีน้ำมีชิ้นเดียวในโลกนะคะแต่ละชิ้น สุดว้าวมากเลยค่ะร้านนี้ ชื่อว่าร้านสอจิตรกร Signature มากๆเลย signature เลยนะคะ ลุงคนเนี้ย แกนั่งของแกเป็นสิบปีแล้วตั้งแต่เปิดตลาดน้ำมา แกนั่งไม่มีเมื่อยไม่มีเหนื่อยเลยค่ะ คือใครมาที่นี่ก็ต้องมาถ่ายรูปกับแกอะ ถ้าไม่ถ่ายรูปกับแกถือว่ามาไม่ถึงนะคะ ลุงคนเนี้ย สุดยอดคุณลุง คือเดินต่อไปได้ยาวๆจนถึงวัดกำแพงเลยนะคะ วัดกำแพงบางจาก เนาะ ก็เป็นทางเดินยาวๆอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นสมัยก่อนอะ ฝั่งฝั่งขวามือก็จะเป็นบ้านเรือนของคน ที่ชาวบ้านแถวเนี้ยที่อยู่อาศัยของคนพื้นถิ่นน่ะ แต่ปัจจุบันเขาก็ดัดแปลงเป็นร้านค้าต่างๆ คิดว่าชาวบ้านพื้นถิ่นก็ ก็มีอาศัยอยู่บ้าง แล้วก็มีบางส่วนก็ ย้ายออกไปอยู่ข้างนอก เนี้ยยังเดินต่อมาได้เรื่อยๆนะ ดูดิว่าวัดกำแพงเนี่ย เดินไปทางไหน เพราะว่าถ้าเมื่อก่อนก็จะเดินตรงๆ อ๋อ น่าจะเลี้ยวขวา ค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเราก็จะมาเจอวัดกำแพงเนี่ยแหละค่ะที่จุ๋มบอก คือตลาดน้ำคลองบางหลวงเนี่ยเข้าได้สองทางเนาะ ก็คือทางวัดกำแพงบางจากกับทางวัดคูหาสวรรค์ที่มันเข้าได้สองทาง แล้วแต่ใครจะสะดวกเข้าทางไหน เดี๋ยวจุ๋มจะมารีวิวให้ดูว่าวัดกำแพงมีที่จอดรถเยอะไหม แต่คนส่วนมากนะ เท่าที่รู้มา เท่าที่ไปหาข้อมูลมา เขาจะเข้าทางวัดนี้มากกว่า เพราะว่า ลานจอดรถกว้างขวางเลย มีที่จอดรถเตรียมไว้รองรับ คนมาเที่ยวชมเนี่ยเยอะเลยเนี่ยอ่ะมีก็มีเข้ามาเรื่อยๆ ก็คือเข้าทางนี้น่าจะสะดวกกว่าค่ะ เพราะว่าทางนี้คือเข้าทางปากซอยเพชรเกษมยี่สิบแปด หรือว่าเพชรเกษมยี่สิบก็ได้เนาะ เข้าได้สอง สองซอย วัดกำแพงบางจากเนี่ยก็เก่าแก่มากเป็นร้อยร้อยปีเหมือนกัน ก็ดูซากเจดีย์เลยค่ะ ซากปรักหักพังของเจดีย์ ตอนนี้ก็กำลังบูรณะซ่อมแซมอุโบสถอยู่ เนี่ยเดี๋ยวจุ๋มจะเข้าไปถ่ายเจดีย์ให้ดูว่าเก่าแค่ไหน เห็นไหมคะ ดูดิ เจดีย์ยังหักเลยล่ะค่ะ อันนี้ค่ะเป็นทางที่เข้ามาจากซอยเพชรเกษม ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบแปด ก็ได้ มันเข้ามาก็จะบรรจบมาจะมาบรรจบทางเนี้ยตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็เข้ามา จอดรถตรงนี้ได้เลย ก็จะมีป้ายบอก ส่วนทางนั้นก็จะเป็นทางเดินไปวัดคูหาสวรรค์ที่จุ๋มจอดรถเมื่อเมื่อสักครู่เนี้ยเนาะ ที่บอกอ่ะมันเดินได้ซ้ายขวาเลย ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะเป็นวัดคูหาสวรรค์ พี่นี่กวนอะไรคะ
วิทยาศาสตร์
กวนกายศาสตร์
ใช่
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะเสร็จเป็นเป็นขนมกายศาสตร์อ่ะ
สองสามชั่วโมง
สองสามชั่วโมงเลย กว่าจะเสร็จเป็นเป็นแผ่นๆที่เห็นเป็นพร้อมพร้อมทานนะเนาะ
คนนี่ก็หลายชั่วโมงนะ เป็นสองชั่วโมงอ่ะคนเฉพาะคน
เหรอ เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะพี่ กี่ประมาณกี่ชั่วโมงได้
ประมาณสี่ชั่วโมง
ประมาณสี่ชั่วโมง
เสร็จเลยอ่ะ
จนเบ็ดเสร็จเป็นแผ่นเลยเนาะ สี่ชั่วโมงค่ะสุดยอด นี่ค่ะวิธีกวนกายศาสตร์ นี่นะคะ เมื่อกี้นะตอนที่ที่จุ๋มสัมภาษณ์ตอนมาถึงนะ ตอนนั้นคือคิวยังไม่มีใช่ไหมเห็นไหมแป๊บเดียวเองแค่จุ๋มเข้าไปถ่ายภาพข้างในตลาดอ่ะดูดิออกมาดูคิวเลยค่ะ นี่ดูในร้านไม่มีโต๊ะนั่งแล้ว แล้วดูคิว นี่คือถ้าจุ๋มจะ ทานร้านนี้ต้องต่อคิวคุณพี่ใส่แว่นนั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดสินใจนะคะว่าจะรอหรือไม่รอดีคือตอนนี้หิวมาก สุดท้ายจุ๋มก็ไม่รอค่ะขอมาจบที่ก๋วยเตี๋ยวเรือริมน้ำดีกว่าค่ะ ขอตัดภาพกลับมาที่การกวนกายศาสตร์นะคะ คือเปลี่ยนคนกวนแล้วค่ะ จากคุณพี่ผู้ชายกลายเป็นคุณพี่ผู้หญิงแล้วค่ะ คือผ่านไปสองชั่วโมงแล้ว ก็ได้ประมาณ
ห้า
ถั่วก็คั่วเอง
คั่วเองค่ะเพิ่งเก็บกากเสร็จคัด
เห็นไหม อืม
ไม่เอาใจคือคัดของเสียแล้วเก็บถั่วงาก็คั่วเอง
งาก็คั่วเอง
คั่วเองทำเองหมดข้าวเม่าก็คั่วเอง
นู่นข้าวเม่า ข้าวเม่าด้วย นี่ข้าวเม่าอยู่ทางนี้
ต้องผึ่งไว้มันร้อนเดี๋ยวมันจะเสีย
นี่ ข้าวเม่าก็อยู่ตรงนี้นี่ พี่เขาเพิ่งคั่วเสร็จ แล้วก็ผึ่งไว้เพราะว่ามันร้อนอ่ะ มันต้องผึ่งให้มันเย็นอ่ะ เออข้าวตอก อย่างทำเองหมด ยังไม่จบ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะ มีต่อ อี พี สอง ตลาดน้ำวัดสะพานเขตตลิ่งชันค่ะ อ้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จุ๋มผลิตคลิปดีๆต่อไปนะคะ